มาครับ คลิปในวันนี้เดี๋ยวมาดูกันกับ trailer อีก หกสิบ วินาทีครับสำหรับ Anime Vanguard Lord of Shadow นะ หรือว่าเทพเงาของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันวันนี้จะเป็นยังไง Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover เอ วี Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE นะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการจะเริ่มฉายใน หกสิบ วินาทีสำหรับ patch Anime Vanguards ของ Shadow หรือว่า Shadow Garden ของเรานั่นเองนะครับ ก็มีคนรอดูถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า คนนะ ผมก็รอดูสดๆ พร้อมกับหลายๆคนเลย ตอนนี้ก็คือสแปมเลย I'm Atomic I am Atomic นะครับ Why would I run อะไรกันเนี่ย W W W ยังไม่ทันได้ดูอะไรเลยนะ ก็ W กันซะแล้วนะไฮกันแบบไม่รู้สี่รู้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็คาดหวังความสนุกสนานใน patch นี้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ก็เรียกได้ว่าอวยกันไส้แตกอยู่แล้วสำหรับ Anime Vanguard แล้วยิ่งเป็น patch ที่มีความเบียวมหาศาลขนาดนี้ แล้วทุกคนคาดหวังเนี่ย ตอนที่เขาพูดเอาไว้นะครับ ตอนที่มีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับ dev เนาะ dev ก็บอกว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ กับการคาดหวังของทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็น passive หรืออะไรอย่างเงี้ย เรื่องของความน่าเล่นอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันก็เป็น patch เล็กๆอะ่ะสำหรับเขาอะ่ะแต่ว่ามันเป็น patch เล็กๆที่สำคัญสำหรับ player หลายๆคน ก็เลยจะพยายามจะทำให้ตัวเกมใน patch เนี้ยมันสนุกแล้วก็ตัวละครเนี่ยมันน่าเก็บสะสมนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า patch นี้เนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนกันบ้าง ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่มั่นใจเลย ส่วนตัวเนี่ยผมจะไป hype เกี่ยวกับคาตาคุริมากกว่า ซึ่งคาตาคุริในภาพ sneak peek ที่มันออกมาเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันเท่กว่าปกตินะ เออ โอเค ที่ประมาณ หนึ่ง นาทีกว่าๆเท่านั้นครับ กลายเป็นว่าถ้ามันอยู่ในการ์ตูนที่คุณ hype มากๆอ่ะ หรือ Shadow มันเป็นอันดับหนึ่งในใจของคุณอ่ะ แปลว่า passive อ่ะมันไม่ต้องเป็นห่วงเลย แล้วเรื่องการเล่นอะไรเงี้ยมันจะสนุกมากๆ คุณอาจจะได้ Shadow เป็น main หรือบางคนเนี่ยดอง reroll ไว้สำหรับ Monarch แล้ว โอเคไปเดี๋ยวไปดูกันก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห มาเลยครับ ฉาก ฉาก ฉากนั้นเลย โอ้โห ผมดูเต็มจอไปเลยแล้วกันนะ เรา พันแปดสิบ ไปเลย อันนี้ผมจะเปิดเป็นเสียงเบาๆแล้วกันนะครับ ผมยังอยากได้ยินพร้อมๆกับทุกคนเหมือนกันว่าตัว trailer ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ เว้ย มันแอบค้างอ่ะ ผมต้องดู delay แล้วคนมันดูเยอะจัด จริงๆไอ้ฉากเนี้ยมันมีคนตั้งคำถามอยู่นะครับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยมันคืออะไร มันจะเป็นกิมมิคอะไรให้เราเล่น ซึ่งเขาทำอะไรใหม่ๆให้เราเล่นอยู่ตลอดนะครับ นะ เออโอ้ยมันดูไม่ได้ มันค้าง มันค้าง เฮ้ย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  มาแล้ว หรือว่าจะเป็น unit เดียวกันแล้วสลับเรียกออกมาอีก คล้ายๆกับเบจิโต้อะไรอย่างงี้ป่ะ เล่นกิมมิคเดิมป่ะ เพราะว่าไอ้ตัวด้านข้างเนี่ยมันไม่มีวงๆนะ เอ้า แต่มี พอขยับเข้าไปใกล้มีโอเคคนละ unit กันครับ สำหรับน้องหูแมว เอ๊ะ ผมว่าแอนิเมชันรอบนี้มันแปลกๆนะครับเนี่ย แอบน่าเป็นห่วงนะ เฮ้ย อันนี้ใช้นี่หรือเปล่า ร่างโคตรเบียว แล้วพลังคือคนละพลังกันด้วยทุกคน เป็นพลังเส้นด้าย เชี่ย ผมว่าทนไม่ไหวแล้ว โอ้ มันคนละ unit กันหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าคนละ skill กันเลยนะ I am Atomic โอ้ ใหญ่นะ ใหญ่นะ แต่ว่ายังยังคงคอนเซปต์ Anime Vanguard อยู่นะครับ นี่เลย เนี่ย คือมันเป็น ผมจำได้ว่ามันเหมือนมันปลอมตัวนะ อันนี้ร่างปลอมตัวนะ แล้วก็อยู่ดีก็กลายเป็นอีกตัวเฉยเลยอะอะไรมีท่อน้ำขึ้นมาด้วย อ๋อฉาก เอ้ยไม่ใช่ ท่อน้ำอยู่ข้างหลังนี่หว่า เฮ้ย แต่ผมชอบกว่าหลายๆแบบที่ทำมานะ เอฟเฟกต์อะ มันไม่ใหญ่มากอย่างที่บอกมันคงคอนเซปต์ของเกมเขานะครับ ใหญ่แต่ไม่ได้ใหญ่มาก โอ้ มันมีแค่นี้เหรอ แล้วก็จะมีแค่ โอ้ มีแค่สามตัวเองเหรอ โอ้ coming soon ซะด้วย ไม่ได้บอกด้วยว่าวันไหนนะครับ อันนี้รักไก่นะ อันนี้นิสัยไม่ดีนะ โอ้ ผมว่ารอบนี้เป็นการทำ patch ที่นานมากๆนะ ในมุมมองของผมอะ patch รอบนี้นานจริงๆครับ อันนี้อะไรอีก โอเค อันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว เราเห็นใน sneak อยู่แล้วครับ ซึ่งมันเป็นคาตาคุรินะ อันนี้เรารู้ๆกันอยู่แล้ว โอ้โห ผมว่าดูดิ L กันหนักมาก ดูดิ เห็นไหม ผมบอกแล้ว L แล้วตอนแรกไป W W กัน patch นี้เรียกได้ว่าให้ความรู้สึกผมคือน่าผิดหวังนะ คือผิดหวังเพราะว่าผมว่าตัวเกมอ่ะเขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันมีคนที่เขาอ่ะรอ patch นี้กันมานานมากและคาดหวังว่าตัวละคร unit มันจะเยอะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจากใน Sneak Peek ตามปกติเนี่ยมันมีมากกว่าเดิมแค่ตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งมันเป็น unit ที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำครับ แล้วก็แอนิเมชันตรงนี้เนี่ย มันดูแปลกๆสำหรับผมมาก เพราะ Anime Vanguard ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อน ซึ่งดู drop Quality หรือก็คุณภาพเนี่ย drop ลงเยอะเลยอ่ะ เนี่ย สังเกตจากน้องแมวเห็นปะแล้วมันจะกลับแอนิเมชันเดิมแล้วมันจะดูแบบงงๆง่อยๆแปลกๆอะครับ เนี่ยมันจะยืนตรง หรือเขาจะยืนเป็นท่า act ของเขาหรืออะไรยังไง เนี่ยเดี๋ยวทุกคนดู อ่ะ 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 เนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มือขึ้นมาตรงคางแล้วกลับไปยืนท่าเดิม อันนี้ผมว่ามันแปลกมากสำหรับผมอะ หรือว่าจะกลับไปดำดิ่งเหมือนเดิม patch นี้เป็น patch ที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยคาดหวังกว่า patch เลขตัวเดียวอีกนะ เนี่ย เนี่ยเห็นปะอันนี้แปลกมากๆครับ หนึ่งอย่างที่จับพิรุธได้แล้วว่า patch นี้อาจจะน่าผิดหวังนะ ซึ่งผมยังไม่สามารถบอกได้ว่าน่าผิดหวังไม่ผิดหวัง แต่ว่าอันนี้แปลกๆแล้ว เนี่ย ดูดิ แล้วก็น่าผิดหวังตรงที่ว่ามาแค่ซิสคาเกโนในในในหมวดอันเนี้ย เออ แต่เราไม่รู้ว่าร่างเนี้ยมันเป็นอีก unit หนึ่ง เมื่อกี้มันมีแวบหนึ่งเป็นเหมือนร่างของ Shadow เห็นปะเนี่ย อันนี้ก็คือน่าจะเป็นกิมมิคที่หลายๆคนอาจจะสนใจก็ได้ แต่ตัวผมอ่ะผมไม่ค่อยเข้าใจอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ดู ผมรู้แหละว่ามันเพื่อนผมเคยมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอีก มันตอนตอนมันปลอมตัว ซึ่ง skill อะไรเงี้ยจะไม่เหมือนกันเลย เห็นปะเออ ผมว่ามัน shiny เหรอ ไม่น่าใช่ shiny มั้ง เพราะ shiny เขาไม่เอามาโชว์ตามปกติอยู่แล้ว ผมว่าน่าจะเป็นอีก unit หนึ่งเลยครับ คนละไทม์ไลน์หรือเปล่า แล้วก็ไทม์ไลน์ในลักษณะของ Shadow ก็คงจะเป็นอีกร่างหนึ่งเห็นปะหรือมันเป็นตัวเดียวกันที่เอามากิมมิคไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้อันนี้น่าสนใจนะ อันนี้ผมยังบอกไม่ได้ว่าดีไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ผมน่าแบบน่าสนใจนะเพื่อนๆ เออ แล้วก็แค่นั้นเองครับ สามตัว ผมว่าหลายๆคนแบบหมื่นกว่าคนอ่ะ คงผิดหวังแบบหนักมากอ่ะ คงผิดหวังกันหนักมากนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย คือจริงๆเนี่ยใน Anime Vanguard อ่ะ ทุกอย่างที่เอามาเป็นทำเป็น trailer อ่ะ เราเห็นมาหมดแล้วครับ ซึ่งในภาพเนี้ยเห็นคาตาคุริที่มากกว่าใน trailer ซะด้วยซ้ำอ่ะ เห็นท่านะครับ ผมเห็นน้องแอดมินผมคนนึงบอกว่าหมัดซาลาเปานะ เออ น่ารักดีนะครับ เนี่ย เราเห็นพวกท่าทางหรือว่า movement อะไรเงี้ยจากภาพเยอะกว่าในตัววิดีโออ่ะ ผมเลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบตัว trailer นี้ที่หลายๆคนคาดหวัง ผมว่านะใน patch แผ่นนี้เนี่ย มันเป็น patch ที่จะทำให้คนกลับมาเล่นถึงหลัก สองถึงสาม แสนได้เลยนะ ถ้าเขาทำดีจริงๆอ่ะ แต่กลายเป็นว่าเนี่ยเราเห็นพวกท่าอะไรพวกนี้จากในภาพหมดเลยครับ แต่ใน trailer เราแทบจะไม่เห็นอะไรเลยเว้ย มันน่าผิดหวังนะ พูดถึงอ่ะ อันนี้ก็ใช้ trailer ตัวที่เคยใช้อยู่แล้วอ่ะ แล้วก็เห็นไหมเรารู้อยู่แล้วว่า unit ไหนจะมาบ้างครับ อันนี้เราทราบกันหมดแล้วเนาะแล้วพอเราไปเห็นพวกท่าทางอะไรในนั้นจริงๆอ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะผมว่า เอ่อ trailer ตัวนี้น่า น่าผิดหวังนิดนึงสุดท้ายก็คือต้องรอตัวจริงออกมาแล้วก็รอมาดูกันอีกทีนะครับว่ามันน่าเล่นอะไรมากน้อยแค่ไหน ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย